เอาชีมีอะไรถาม
ค่ะค่ะหลวงตาฟังหลวงตาตั้งแต่ต้นชั่วโมงเนี่ยคือหลวงตาจะเน้นเรื่องของอารมณ์ที่เบาใช่ไหมคะหนูเองอะก็อยากฝึกความเชี่ยวชาญในความเบาเพราะรู้ว่ามันจะไปได้อีกหลายอย่างแต่ปัญหาคือมันหนักเก่งเก่ง
อ้าวก็รีบ
อย่างเช่น
ก็ก็รีบมาดิรีบกลับอย่ารีบไปนาน
เหมือนอย่างหลวงตาบอกสวดมนต์เนี่ยก็สวดให้มันเพลินๆแต่พอสวดแล้วเหน็บมันกินนะคะ
ก็ลุกขึ้นดิ
แต่ว่าความ
เหยียดขาดิ
คือพอมามองให้มันละเอียดแยกย่อยใช่ไหมคะหลวงปาหลวงตาบอกว่าให้เราเบาแต่พอเราสวดปุ๊บเนี่ยเราก็กลัวว่าเหน็บมันกินเดี๋ยวจะขายขี้หน้าเพื่อนเหมือนดูไม่ชำนาญดูสวดไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ย
ไปยุ่งกับเรื่องคนอื่นเขาอีกแล้วเนี่ยท่านไม่ให้ยุ่งกับเรื่องอะไร
ก็ลืมตามาเราเห็นพี่ฤาษีนั่งนิ่งใช่ไหมคะซึ่งเขาเขาหลับก็จริงอะค่ะแต่แต่เรากระดุกกระดิกแล้วเราก็เลยมันมันมานั่งสังเกตเรารู้สึกว่าหนูโตมากับการที่ชอบกดชอบบีบตัวเอง
เออ อย่าไป อย่าไปยุ่งในสิ่งภายนอกแล้วยุ่งกับตัวเองถ้ามันปวดก็เหยียดขาหรือไม่ก็ยืนก็ได้
งั้นแสดงว่าอุปสรรคของความเบาคืออารมณ์ที่มันแย่ๆ การเคี่ยวเข็นตัวเองในแบบแย่ๆทุกอย่างเลยสิคะ
ใช่ ใช่ถูก
โอ้
ต้องเปลี่ยนหลวงตานอนประจำไม่เห็นเหรอที่ถ้ำอ่ะ
อืม ค่ะ
สวดไม่กี่จบหลวงตาก็นอนแล้วฮะโอ้โหอายุปูนนี้แล้วไปนั่งนานๆไม่ไหวแล้วนอนสวด
อืมแต่พอเมื่อเมื่อสักครู่ที่รอบที่สวดกันก็เห็นหลวงตานั่งหลังตรงตลอดเวลาเลยนะคะ
อ้าวก็เพลินเพลินอยู่กับร้อยรูปประคำไง
นั่นหมายความ
มันเพลิน
หมายความว่าในการฝึกของหลวงตาที่ให้หลวงตาเบาจนเพลิดเพลินอยู่กับความเบาเนี่ยหลวงตาหาสิ่งที่ทำให้มันเพลิน
ใช่
ค่ะ
สมัยเป็นฆราวาสนะเล่นไพ่เนี่ยเล่นทั้งคืนเพลิน
อ๋อ
ใช่ไหมพอตอนมาสวดมนต์ <laughs> ห้านาทีบิดไปบิดมาแล้ว
ค่ะ
ทีนี้เราก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอนานเข้านานเข้าก็หาเรื่องให้มันเพลินบางทีก็มองภาพหลวงปู่มั่งเอาลูกประคำมาร้อยมั่งชี้จิตมันก็อยู่กับลูกประคำจิตอยู่กับการสวดมันก็เพลินมันก็ไม่นึกถึงขาแล้วแต่เวลาลุกมันก็ปวดเหมือนกันนะ
อืม อ๋อ อ่า ค่ะนั่นหมายความว่าสิ่งที่จะทำให้ตัวความเบาที่หลวงตาเน้นตั้งแต่ต้นเนี่ยก็คือทำยังไงก็ได้ให้อารมณ์มันผ่อนคลาย
ถูก
เราต้องกล้าให้อิสระตัวเองแบบผ่อนคลายบ้างอะไรบ้างใช่ไหมคะ
ให้ให้จิตมันเพลิน
โอ้สาธุ
เหมือนกับเพลินทางโลกอะเวลาเราร้องเพลงเนี่ยเพลินทุกเพลงนั่นแหละถ้าเพลินเพลงเพลินๆนะบางทีเต้นไปด้วยนะถ้าเพลงเศร้านะมันน้ำตามก็ไหลนั่นแหละ
ค่ะ
ใช่ไหมแต่สวดมนต์จะให้มันเพลินเนี่ยท่านบอกมันต้องใช้เวลาหน่อย
ค่ะ
เพราะมันยังไม่ชินนะชินเรายังไม่ชิน
ค่ะ
<coughs> ถ้ามันชินแล้วเนี่ย ได้ยินเสียงมันก็เพลินแล้ว
ก็ไปได้เอง คือปัญหาของพวกหนูที่มือใหม่ใช่ไหมคะ หนูก็จะรู้สึกเพลินมันตรงข้ามกับคำว่าเบื่อ แต่คราวเนี้ยเมื่อกี้หลวงตาบอกว่าเพลินอะก็มองรูปหลวงปู่บ้างประคำบ้าง หลวงตาพอจะบอกเทคนิคให้หนูหายเบื่อหรือมีความเพลิดเพลินในการสวดได้บ้างไหมคะ
ก็ได้อยู่นะสวดมนต์ไปก็นึกถึงแผ่ให้พวก พวกไหนที่มีปัญหา ก็เราก็แผ่ให้เขา
หาเรื่อง
ใช่ไหม
หาเรื่องเข้ามาทำงานในสมอง
เรานึกถึงพระ เราสวดมนต์อยู่พุทธมนต์ก็มาที่จิตเรา เราก็น้อมไปที่คน
ค่ะ
ให้ ให้คนมั่งให้วิญญาณแถวนั้นน่ะ มันก็เพลินน่ะ หรือไม่ก็พิจารณามั่งประมาณเนี้ย แล้วก็สวดไปมั่ง
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็พิจารณาไปมั่งแล้วก็แผ่ไปมั่ง ไม่ให้มันอยู่ไปทางโลกว่าจะให้มันอยู่กับ
อืม
เนี่ย
ค่ะ
กับการสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญไปเนี่ย
นั่นหมายความว่าภาษาทางโลกเรียกว่าหาเรื่องแก้เบื่อ
ถูก
อ่า หลวงตาก็เลยใช้ในเรื่องของการอ่าเดี๋ยวสวด ถ้าอยู่กับบทสวดเริ่มอยากจะเบื่อเบื่อแล้วก็หลวงตาก็ไปในเรื่องของแผ่พิจารณา
ใช่ ใคร
สาธุค่ะ
ใครที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยแต่ละวันเราก็สวดแล้วก็ แผ่ไป
อืม
ใช่ไหมล่ะอืม
อืม
แผ่กับคนรู้จัก
แสดงว่ากรรมฐานของหลวงตาเนี่ยมันไม่ได้ตายตัวอยู่กับการนั่งหลับตาปีแล้วสวดมนต์ให้อยู่กับมันให้ได้
ลืมตาก็ได้พอลืมตามันก็จะเห็นภาพซ้อน
ค่ะ อืม
ในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อท่านให้ลืมตาอย่างเราลืมตาดูหลวงปู่เนี่ยเราสวดลืมตาหลับตาเนี่ย ตาเราเห็นภาพท่านก็จริงนะจิตเราจะสัมผัสด้วยนามธรรมท่านก็จะยิ้มยิ้มมันยักคิ้วมั่งอะไรประมาณนี้แหละท่านก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานี่แหละ
ค่ะ
มันเป็นนามธรรม มันเป็นความเคลื่อนไหวของบารมีท่านนะเหมือนกันนั่นแหละถ้าเราคุยกับหลวงปู่ได้ก็คุยกับพระได้ทุกองค์เนี่ยได้ทุกองค์หมด
ค่ะ
คุยกับพระได้ทุกองค์คุยกับมนุษย์ก็ได้ เนี่ย นั่งอย่างเงี้ยเนี่ยอย่าง อย่าง ตามรอยเนี่ยถ้าสวดดีๆนะนึกถึงเราเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะรู้ละสวดนี้เราจะไปไหนก็จะรู้เลยนะ
อืม เหมือนนั่งอยู่ข้างๆแล้วเห็นความคิดเขา
เอาจริง ใช่
โอ้ สาธุ
มันมีความรู้สึก
ค่ะ
มันจะเป็นภาพความรู้สึกมีใครไม่มีความรู้สึกไม่มีหรอก มีทุกคนนั่นแหละจะเอาความรู้สึกไปทางโลกมากเกินไปไง เฮ้ย
อืม
เจอคนนั้นหล่อเอ้ยคนนี้สวยไปแล้ว
อ่าค่ะ
ใช่ไหม เออเอ้ยคนนั้นนู่นนี่นั่นน่ะมันก็ไปทางโลกไง ที่เราสวดมนต์บ่อยๆนะ ถ้าเห็นใครสวยๆบอกเออยายคนนี้ทำบุญมา
อ่า
เนี่ยสาธุโมทนาบุญได้ ชาติหน้าเขาสวยยิ่งกว่านี้อีกประมาณนี้แหละ
อืม
อ้าวก็ถูกแล้วไง
ค่ะ
ก็เป็นบุญไงจิตเป็นบุญไง บุญมันมาทางไหนตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสเราต้องการเบนกระแสไง
โอ้สา พอฟังมาถึงตรงนี้ใช่ไหมคะ หนูสังเกตดูวิธีการสอนของหลวงตาเนี่ยในเรื่องของการบันทึกบุญหลวงตาจะยืดหยุ่นให้กับการว่าจะสวดจะแผ่อะไรทั้งหมดเลย
ก็ใช่มันจะเพลิน โอ้นั่งจ่อสวดให้มันสงบอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้หรอกอ่ะ เดี๋ยวหลายปีบางคนโอ้โหไปไม่ไหว มันต้องเปลี่ยนมันขึ้นเดียวกันนั่นแหละ
อืมอืมค่ะ
เราก็สวดไปด้วยเราก็แผ่ไปด้วยเราพิจารณาไปด้วยเอ๊ะชีวิตเราทำไมถึงเป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
ได้มั่งไม่ได้มั่งซื้อก็เฉียดไปเฉียดมาอะไรประมาณเนี้ย ก็พิจารณาไปดิเพราะมันเป็นเหตุเพราะมันเหตุอะไร
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะเออมันต้องรู้ดิเพราะ
ค่ะ ค่ะ
กรรม เพราะกรรมในอดีตเพราะคลื่นเรายังไม่มีเราทำมันนี้เอองวดหน้ายังมีอีกว่าไปนะประมาณนั้นแหละ
ก็ยืดหยุ่นให้กับความหวังเพราะว่าฟังฟังดูแล้วคือหลวงตาจะยืดหยุ่นให้กับความผ่อนคลายในการใช้ชีวิต
ถูก ถูก
มากกว่าไปยัดเยียดความกดดันความเคร่งให้กับตัวเองจนเกินไปนะคะ
โอ้โหหลวงตาเห็นหลายองค์แล้ว เคร่งมากเลยจะเอาแบบโอ้โหไวๆเลยฮะ
อ่า
แบบกรรมฐานแบบได้ดิดไวๆเนี่ยเบอร์ทุกราย เหลือสบงนั่นนะลงมาจากถ้ำข้างบนนั่นน่ะ ผืนเดียนนะ <laughs> วิ่งเลย โอ้หลวงตาสมบัติข้างบนเยอะเลยเป็นรถสิบล้อไปแล้วองค์นี้ไปแล้ว
อืม อ่า ไปสวนปรุงเหรอคะ
<laughs> ก็ไปสวนปรุง <laughs> ก็ต้องไป ไปเขาก็จะช็อตละ
อืม
ประมาณนั้นแหละคือมันเร่งเกินไป มันเร่ง ท่านว่าไม่ต้องไปเร่งเราค่อยๆไป ค่อยๆให้จิตมันให้มันเบาๆไปเรื่อยๆมันจะเพลิน ทีนี้เพลินบ่อยๆมันก็นิ่งไง ใช่ไหมล่ะ
อืม
เพลินไปเรื่อยๆมันก็ต้องนิ่งดิ
งั้นแสดงว่าการปฏิบัติที่พอดีหมายความว่าเราสามารถอยู่กับความสบายเพลิดเพลินได้ยาวนาน
ใช่
ใช่ไหมคะ
นั่งทั้งวันก็ได้
อืมนี่คือความพอดีของเรา
ใช่
เพราะว่าพอหนูมาสังเกตว่าถ้าหนูไปอยากเห็นความคิดคนมากจนเกินไปเราก็จะเพ่งแล้วก็จะเบลอไงคะ
ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก ฝึกกรรมฐานมันต้องควบคุม
อืม
มันต้องเบาเบาหนัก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 เบาเบามันไหนเพลินเพลินเนี่ยอย่าหยุด
ค่ะ
มันต้องรีบ ห้ามหยุดถ้ามันเพลินเนี่ยห้ามหยุด
อืม
<laughs> ถ้าหยุดแล้วกระแสมัน โหกว่าจะ
ตัดใช่ไหมคะ
สตาร์ทได้อีกทีนะโอ้โหยาวเลย
มันจะมีวิธีที่ทำให้เราชำนาญกับช่องคลื่นแห่งความเพลิดเพลินได้ไหมคะหลวงตา
ก็ลุกก็ต้องเพลินนะให้มันเพลินไป
ค่ะ
อืมลุกก็ หมดเวลาเขาลุกเราก็ลุกเราเราก็เพลินไป
อืม
เพลินกับการแผ่เมตตากันบันทึกบุญไปมั่งพิจารณาไปมั่ง สวดไปมั่งแล้วแต่ อย่าลืมว่าเรามีรูปมีนามนะ
อืม ค่ะ
วิญญาณมันมีแต่นามไม่มีรูปเป็นนามธรรม ในยุคนี้คนตายก่อนกำหนดเยอะแล้ววิญญาณค้างก็เยอะ เพราะ ถ้าตายก่อนกำหนดเนี่ย มันต้องเอาห้าสิบคูณที่อายุที่เหลือ อายุที่เหลือ คูณด้วยห้าสิบเข้าไป เพราะนั้นเราจะเห็นญาติโกโหติกา <laughs> ส่วนใหม่ๆเขาจะเห็นอยู่นะ <laughs> เขาจะมาบุญนะโอ้ยร้อยวันพันปี ไม่ได้บุญทักทีสวดไม่กี่วันเอ้าเจอแล้ว ได้บุญจากเราแล้วเพราะบุญในการสวดมนต์เป็นบุญรวมของ รวมบารมีนะฮะ รวมทั้งสามสิบทัศเลยนะ
อืม
แต่ทานมันหนึ่งแค่นั้นเองฮะ เนี่ยสวดมนต์เนี่ยไม่ใช่ว่า ไม่อานิสงส์อานิสงส์มากนะ สวดมนต์ชั่วโมงหนึ่งโอ้ ไม่ใช่ทำได้ง่ายๆนะฮะ ถ้าทำบ่อยๆเนี่ยความรู้จากพุทธมนต์เนี่ยโอ้โหมันกระจายออกไปอีกเยอะเลยอ่ะ
หลวงตามีแรงจูงใจยังไงคะที่ทำให้อยู่กับการที่แบบว่าโหจะสวดมนต์บันทึกบุญอย่างเงี้ยได้อยู่ตลอดเวลาเลย
โอ้นับถือท่านไงรักท่านเจอท่านก็ชอบท่านแล้ว ท่านพูดอะไรเราก็เชื่อท่านนะ ท่านบอกเองอย่าห่างจากพระนะ ถ้าเองห่างจากพระเองตายแน่นอนเลย
ค่ะ
เพราะเองปาณาติบาตเยอะในอดีต
ค่ะ อื
เราฝึกใหม่เราจะไปรู้ได้ไงวะใช่ไหมล่ะเออ
ม
พวกใหม่ๆเราอยู่รู้หรอกแต่ท่านท่านบอกเราเออมันก็น่าเชื่อนะพอเด็กๆเราก็อุบัติเหตุบ่อยไง เราย้อนอดีตเนี่ยโอ้ตอนเด็กๆเนี่ยไปไหนก็โดนโน่นโดนนี่ <laughs> เออแสดงว่าใช่
อืมค่ะ
ท่านก็บอกประจำอย่าหนีจากพระให้นาน พอไปทางโลกนานมันก็ไปนานท่านบอกรีบกลับมาหาพระคือสวดมนต์มั่งแผ่เมตตามั่ง นึกถึงพระมั่ง เนี่ย
อืม
ทำอย่างเงี้ย
ซำๆ
โห้ ไม่นานไปไม่นาน นอนก็ยังสวดมนต์ให้หลับเลย โอ้ถ้าหลวงตาไปนานป่านนี้ยังไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกนะ
คือพอมันเชี่ยวชาญมันก็ทำได้เลยหลวงตาคะ ฐานอ่าหลวงตาบอกว่าฐานคือจิตใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าฐานกรรมฐานก็คืองานของจิตคราวเนี้ยการสวดมนต์คือการสร้างฐาน
ถูก
คราวนี้การจะมีการสวดมนต์ที่ดีจะต้องมีความเบาฐานของความเบาของหลวงตานี่คืออะไรคะ
คือพรหมไง
อืม
ท่านหลวงปู่ท่านไม่ไปพรหม อารมณ์เบาอารมณ์อารมณ์ไม่รำคาญนั่นแหละอารมณ์ของพรหมไม่ใช่
อ๋อ
พอไม่รำคาญหนักๆถ้าจับฝึกต่อมันก็นิ่งอ่ะ ฝึกไปเรื่อยๆมันก็เป็นฤทธิ์แหละอย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านมีฤทธิ์อ่ะนะอย่างนั้นแหละ แต่เราไม่ได้ไปถึงขนาดนั้น
พรหมคืออารมณ์ไม่รำคาญแสดงว่าคนเราจะเบาได้ก็ต้องไม่รู้สึกแย่ให้ยาวนานเลย
ก็ฝึกไง
ฝึกเลยตัดคลื่นแย่ใช่ไหมคะ
มันต้องฝึกไง มันต้องฝึกไง
อืม
ไม่ฝึกไม่ได้ฮะพอนานๆเข้านี่เวลาใครว่าเรามันก็ไม่ได้ยินแล้วฮะ เพราะมันหลบแล้ว จิตมันเป็นตัวรู้นะที่บอกว่าตัวรู้ตัวรู้รู้รู้นะมันหลบปั๊บเนี่ยแสดงว่าเรารู้แล้ว เขาก็จะบอกเอ้ยเขาว่ามึงมึงทำไมอยู่เฉยๆ อ้าวเราไม่รู้อ่ะมันว่าเราหรือเปล่าไอ้คนข้างๆมันจะบอกเองหรอก
อ๋อ คำว่ารู้ตัวรู้นี่คือเรารู้เท่าทันอารมณ์ตัวเอง
มันรู้มันก็หลบแล้วมันจะไปอยู่ทำไมล่ะ
อ๋อว่ากำลังจะโกรธกำลังจะเกลียดหลบเลยอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
อ้าวมันก็หลบพับเลยอ่ะ โดยการฝึกนั่นแหละ
ค่ะ
ฝึกบ่อยๆอ่ะมันก็เข้าใจหลบหลบหลีกหลีกนั่นแหละ กรรมน่ะ
อืม
ยังไงก็ตัดไม่ได้
มีใครอยากถาม
ใครบอกว่าตัดกรรมได้ไม่มีหรอกในโลกเนี้ยใช่ไหมแต่เราลืมมันได้
อืม
<laughs> เราลืมมันเออ เราลืมมันมันเพลินอยู่กับฐานกรรมฐานเนี่ยโอ้ยมันไม่มาหรอก
ค่ะ
มันอยู่อย่างเดิม
อืม
สิ่งที่ดีมาเรื่อยๆมันพัฒนาไปเรื่อยๆไงจิตพัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ยของเก่ามันก็อยู่อย่างเก่าแหละ
อืมอ๋อกรรมที่เราเคยทำที่หลวงตาบอกว่ามันลบไปไม่ได้เพราะมันจะถูกบันทึกอยู่แล้ว
ไม่ได้หรอกในอนาคตนั่น
มันก็อยู่ก้อนเท่านี้
มันก็เป็นอนุสัยที่ท่านพูดนะนะคำว่าอนุสัยคือมันละเอียด
ค่ะ
มันละเอียดเพราะว่ากรรมดีเยอะ กรรมไม่ดีมันก็ มีนิดหน่อยมันก็ละเอียด
มันก็เข้ากับสูตรหมอดูเลยวันนี้เราเปลี่ยนโชคชะตาได้จากปัจจุบันกรรมที่หลวงตามักจะเน้นย้ำเสมอเลยนะคะ
แน่นอนอยู่แล้วฮะ
อืม
หมอดูที่ไหนจะมาดูเราถูก ใช่ไหม นอกจากตัวเราเองนะ ใช่ไหมไปหลอกเงินเขา
อ้าว
อ้าวก็ถูกหมอดูหลอกเงินเพราะอะไร จี้ จี้อดีตเขาดิ อดีตมีผัวสองคนมีลูกสองคนนะอ้าวมันไม่เชื่อให้มันรู้ไปดิมันจริงอ่ะใช่ไหมล่ะ
ค่ะ อืม
เพราะอดีตเนี่ย
กำลังปวดเข่าอยู่นะ
มันมีพลังงานอยู่แล้วเนี่ย พอมองเห็นก็เห็นแล้วว่าเขาอย่างนี้มาแต่อนาคตน่ะรู้ไหม ไม่รู้พรุ่งนี้มันทำอะไรยังไม่รู้เลย
ต้องพูดให้มันหลวมๆเข้าไว้มันจะถูกสักอันหนึ่งค่ะ แล้วเราก็จะแม่นแล้วก็ต้องให้เพื่อนมาพูดลง YouTube ให้
พูดถึงพูดถึง
ถามเองไหมคะ
อะไรล่ะ
แจ้ง
อ้าว อ้าวมีอะไรถาม
คือหลวงตาเจ้าค่ะคือที่เราแบบไปแผ่ให้จิตวิญญาณแต่ละที่เนี่ยค่ะ เขาจะได้ไหมเจ้าคะ
เออวิญญาณมันได้ทุกวิญญาณนะส่วนใหญ่ จาตุมมาได้ฮะเข้ามาเอาอยู่แล้ว แต่วิญญาณพวกสัมภเวสีเปรตอสุรกายเนี่ยก็คงยาก มันต้องใช้คนหมู่มากมันใช้พลังเยอะ เพราะภูมิที่ ที่หลวงพ่อท่านให้แผ่เนี่ยคือ ส่วนใหญ่เป็นภูมิพวกนี้แหละ พวกอสุรกายพวกเปรตหรือสัมภเวสี คือผู้ที่ตายก่อนกำหนด แล้วก็พวกจาตุมเนี่ยลุกเทวดาอากาศพวกนาคครุฑยักษ์พวกเนี้ยพวกนี้อยู่ในชั้นจาตุม เขาเรียกกันจาตุม จาตุมนี่อยู่ใกล้มนุษย์ที่สุดแล้ว
ค่ะ
สามารถจะช่วยมนุษย์ได้ อย่างนาคอย่างครุฑอย่าง
อืม
ยักษ์อย่างกุมพันอะไรเนี่ย
อ๋อ
อย่างอย่างลุกเทวดาอากาศเทวดาภูมิเทวดาพวกเนี้ย เวลาเขามาเอาบุญกับเราเนี่ย เขาก็ดูแลเราช่วยเราตามกำลังที่เขามี
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าไปขอเขาแล้วเขาไม่ให้เนี่ยก็โอ้โหเขาก็ไม่มีอ่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะเออไอ้ทุนที่มีมากๆมาอยู่นู่น อยู่ดาวดึงส์ยามาดุสิตอยู่พรหมนู่น
ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะหลวงตา เพราะว่า อ่า คุณพี่เขาถามเนี่ย หนูว่าเขาไม่รู้ว่าภพภูมิเหล่านั้นน่ะจะได้ จะมีสัญญาณอะไรทำให้เรารู้เขาว่าที่เราแผ่เขาได้
ความรู้สึกไง ความรู้สึกอะถ้าทำนานๆเขาจะมีความรู้สึก
ความรู้สึกเหรอคะ
ใช่ เพราะเรานำนำพลังงานที่อยู่ในโลกเนี่ยมาที่เรา คือไตรสรณาคม
อืม
บางคนไม่เข้าใจไม่ใช่เอาบารมีเราไปแผ่นะสัตว์ทั้งหลายเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นนะไม่ใช่
อ่า
อันนั้นเป็นการพิจารณาเวียนว่ายตายเกิด
ค่ะ
ถ้าจะ แผ่เนี่ยต้องนึกถึง โพธิสัตว์ ต้องนึกถึงบารมีท่าน
อ๋อ อืม
ท่านทิ้งไว้ในโลกเนี่ย มาที่เรา ใช่ไหมล่ะ แล้วก็เจาะจงไปตามวิญญาณนั้นๆมันต้องเข้าใจเรื่องการแผ่ในศาสตร์หลวงปู่ ไม่ใช่ไปคนเดียวนะคนเดียวเนี่ยไปเจอเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยโดนกระทืบนะ
ค่ะ
ใช่ไหม เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยบางคนก็มีบางคนก็ไม่มี เราเคยฆ่าใครไว้มันก็มีแหละ
อืม
แต่มันมีแล้วมันอยู่ไหนตอนเนี้ยไอ้เจ้ากรรมนายเวรเราเนี่ยถ้ามันเป็นอยู่เทวดาหรือพรหมเนี่ยถามว่ามาเอาเรื่องกับเราไหมไม่
อ๋อ
อยู่ข้างล่างไม่รู้จะขึ้นมาเมื่อไหร่ถ้าเป็นมนุษย์จะเจอกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
ค่ะ
แต่ถ้าวิญญาณพวกนี้นะเปรตอสุรกายหรือสัมภเวสีเนี่ย เล่นนะมันเล่นนะ
อืม ก็คือหนูห้ามใช้กำลังจิกระจิตริดของตัวหนู
<laughs> ไม่ได้ต้องนึกถึง
หลักของการแผ่
แผ่กำลังจักรพรรดิอดีตปัจจุบันอนาคตบารมีรวมหลวงปู่ดูพร้อมโพธิสัตว์ทั้งหมดแหละ
อืม อ๋อ นั่นหมายความว่าเท่ากับว่าเราน้อมมาเพื่อเอาไปแผ่
เรานึกมาก็คือน้อมนั่นแหละ
อ๋อ
ก็เหมือนเรานึกถึงใครนะคลื่นนั้นก็มานั่นแหละ
ถ้าอย่างนั้นการแผ่ที่ทรงพลังเนี่ยมันหมายถึงการนึกและเอาใจไปจ่ออยู่กับพลังของหลวงปู่แล้วผ่านเรา
ถูก เราอยู่ตรงกลาง
อ๋อค่ะ
คลื่นอยู่เต็มโลก ใช่ไหม
เราคือทางผ่านคือ
ถูกต้องมีรูปมีนาม
เครื่องรับพลัง อ๋อสาธุ
มีรูปมีกายมีใจ ส่วนวิญญาณมันมีแต่นามไม่มีรูป มันทำอะไรไม่ได้เวลาตายมันก็คือกอกลับไง
อืม อ๋อ
อารมณ์สองอารมณ์ไม่สุขก็สุขไง แล้วมันก็เปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้ไง แต่เราเปลี่ยนได้ไงเพราะมีธาตุให้เปลี่ยน
ค่ะ
นี่คือพุทธศาสตร์จริงๆต้องเข้าใจ
อืม ถึงบอกว่าณวันนี้ที่เรายังมีรูปอยู่เอารูปของเรามาใช้ให้เกิดประโยชน์เป็นทางผ่านพลังงานนะ
ใช่ท่านบอกว่า ลมหายใจมนุษย์เนี่ยมีประโยชน์แล้วก็มีโทษ
สาธุ ค่ะ
<laughs> ถ้าทำโทษก็โทษนะฆ่าตัวเองยังได้เลย ใช่ไหมล่ะเออทำไมไม่เอามาเป็นประโยชน์ล่ะอายุจะได้ยืนแก่ช้าโลกน้อยคิดอะไรจะได้ออก
อืม โอ้ อย่างนี้กลับมาที่การแผ่อีกนิดนึงนะคะ
อ้าว
หนูว่าอย่างที่คุณพี่เขาคิดเนี่ย จริงๆวันนี้ถ้าเขาเอากลับไปทำต่อไปนี้เอาใจจดจ่ออยู่กับความละมุนละเมียดละไมของพลังของหลวงปู่เขาก็แผ่ได้เลยนะคะ
ไม่ยากมันพิสูจน์ได้ มันพิสูจน์ได้ในแผ่บ่อยๆแถวนั้นแหละญาติเราตรงนั้นแหละ บอกพรุ่งนี้ ปิ้งไก่หน่อยนะส้มตำนะเอาน้อยๆหน่อยนะอย่าไปเอาเยอะ เอาเยอะเดี๋ยว
วิธีพิสูจน์เลยใช่ไหมคะเอาว่าว่าว่าแผ่ได้ผลไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> เยอะ ใช่ ได้ผลไหมเนี่ยภูมิแถวนี้ได้ได้บุญกับ
อ่า
เราทุกวันหรือเปล่า พรุ่งนี้มีอะไร
พรุ่งนี้ขอหมก
ห่อหมกก็ได้อะไรก็ได้ มันให้ได้อยู่แล้ว
หมกหน่อไม้
ผมไปโดนใจแถวนั้นน่ะพักพวกแถวนั้นน่ะ คือมาให้เรา ยังง่ายๆไม่ใช่ยาก
ค่ะ
ไอ้ที่พูดนี่ทำมาแล้ว
ค่ะ
<laughs> ถึงไม่ขี้เกียจไง เพลินนะ พอเราน้อมมาเนี่ยปั๊บเราก็นึกเลยขนาดเดินเดินไป เดินไปตามถนนเนี่ยยังอยากดูใคร ก็บอกหันหน้ามาหน่อยจ้าประมาณนี้มันก็หันปั๊บมาโอ้โหใหญ่นี่สาธุเด้อสวย
อืม
<laughs> ใหญ่นี่สมุนมาดีอะไรประมาณนี้
ส่วนใหญ่เวลาเราแบบอยากให้เขามาเราจะถลึงตาใส่แล้วเราส่งกำลังไปว่าหันมาหันมาอย่างนี้ไงก็ไม่มีหันมาเลยอะค่ะหลวงตา
ใช่ อย่างวันนี้ ทุกคน ไม่ว่าพระไม่ว่าใครพอเห็นแล้วก็ ไม่ได้แผ่เลยฮะ คิดอย่างเดียวเลยใช่ไหมคิดว่าฤาษีแผ่หรือเปล่า
แพ้ค่ะพี่ฤาษีมีวินัยมาก
แผ่แผ่หรือเปล่า แผ่ให้เขา บอกชาติหน้าให้สวยยิ่งกว่านี้นะจ๊ะอะไรประมาณเนี้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไปลุมเขานะ เนี่ยลุมเขาเออต่างคนต่างลุมเลยเออใช่ไหมล่ะเออรู้
ค่ะ
หลวงตานั่งอยู่รู้ลุมมันอะ มีสิทธิ์ลุมไงมีสิทธิ์นึกไง
อืม
ใช่ไหมล่ะเออ ทุกคนมีสิทธิ์นึกนะ แต่จะได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง
เออพอนึกถึงเรื่องนี้แบบนึกยังไงให้มีกำลังใจแบบให้มีอิทธิฤทธิ์แล้วได้มันมาแล้วเจ้าคะ
อ้าวก็นึก ก็นึก นึกในสิ่งที่ดีมันก็ดีอ่ะ ใช่ไหมล่ะ
อ่า
เออกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอ่ะมโนกรรมที่ดีมันก็ดีอ่ะ ทั้งหมดมันก็เข้าที่เราหมดน่ะเรานึกดีมันก็ดีอ่ะ
อ๋อ แสดงว่าทุกวันนี้ที่หนูได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะระหว่างวันหนูนึกทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดี
ถูก
อ๋อ
จิตมันไม่เสถียรน่ะเขาเรียกว่าเสถียร
คนที่เขานึกแล้วเขาได้นี่เขาอยู่กับความดีอย่างเดียวเลยเหรอคะหลวงตา
คลื่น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 
คลื่น
คลื่นมันไม่ คลื่นสาย
ฉันรักเขาฉันรู้สึกดีกับเขาจะไม่มีหมั่นไส้ใครเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เอาประมาณนั้นแหละ
อ๋อ ทำยากมากเลยเจ้าค่ะ
มันไม่ยาก ค่อยๆทำ ใครก็จะไปทำได้วันสองวัน
โอ
ท่านบ้อกเองก็ทำตลอดชีวิตนะไหนๆก็จะตายอยู่แล้วล่ะ
นี่ไง
ทำไปเถอะ
ความน่ารักของหลวงตาคือหลวงตาก็ย้อนกลับมาว่าให้ยืดหยุ่นให้ตัวเองผ่อนปฏิบัติอย่างผ่อนคลายหน่อยไม่ต้องไปก่ดดันตัวเองขนาดนั้น
ใช เออขี้เกียจกันนอน
สาธุ
เอาก็กินนอนสวดมนต์ที่ถ้ำเขาก็ทำงั้นน่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่มาสุมหัวคุยกันนะ
อืม
ฟังมันคุยกันนะคุยสี่คนเนี่ย ตีหนึ่งตีสองยังไม่หยุดคุยเลย
หลวงตารู้ด้วยเหรอคะ
โอ้ทำไมไม่รู้นั่งนอน ชีวิตแต่ละชีวิตเนี่ยกว่าจะมาอยู่วัดมาคุยกันใช่ไหมไม่คุยเรื่องอะไรเรื่องกินเรื่องนอนเรื่องเที่ยวเรื่องผัวเรื่องเมียเรื่องเก่าๆนั่นแหละนะไอคนนี้คุยนะคนนี้คุยนะคนนี้ยับคนนี้
อืม
เสียเวลาไหม
อืม
เอาก็นอนไม่ดีเลยเหรอนะโมได้หลับไปฝันดีไม่ดีอ่ะ
ใช่เพราะว่าเรื่องที่คุยเนี่ยพอฟังแล้วมันก็คือเรื่องโกรธโกรธเกลียดเกลียดหมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ยทั้งนั้นเลยค่ะ
ก็ทุกก็เรื่องพวกนี้เรื่องโลกโลกนี่แหละเรื่องเก่าไม่ใช่เรื่องใหม่ที่ไหนเรา
อืม
ไม่เห็นกลางคืนน่ะกลางคืนน่ะคนแก่กลางคืนไม่เห็นน่ะ ฟังเราลุงตาเคยฟังนะโอ้โห เปิดเพลงเก่าๆปลดประเสียนมาแล้วนะเห็นไหมลองไปเปิดเถอะ
อืม
โอ้โหน่าเสียดายนะ คนเฒ่าเนี่ยน่ามาสวดมนต์ เดี๋ยวไปย้อนอดีตนะเป็นยังไงมันไอ้คนนั้นมันก็ตายไปทีละคนสองคนน่ะนะ
อ๋อ
ใช่ไหม ที่ที่เหลือ
อืมแสดงว่าเรื่องเก่าของหลวงตาไอ้ที่คุยกันเรื่องเก่าๆคือคุยแล้วมันมีความวุ่นวายว้าวุ่นอยู่ตรงนั้น
ถูกมันขึ้นมันก็เข้าตลอดนะ
ค่ะ
คุยเรื่องอะไรเรื่องนั้นก็เข้าอ่ะ
เข้ามา แล้วเรื่องใหม่ที่ควรเรียนรู้คือเรื่องของความสงบความเพลิดเพลิน
ปัจจุบันไปอนาคต
ปัจจุบันไปอนาคต
ใช่ พรุ่งนี้เฮ้ยระวังไว้เดี๋ยว แผ่นดินจะไหวนะเนี่ยต้องรีบหนี
อ่า
อนาคตไหม
อนาคต
อนาคตเอ้ยอย่าไปนะเนี่ย เขาชวนไปนู่นไปนี่โอ้ยไม่น่าไป
อืม
รู้สึกมันตะหงิดตะหงิดเออประมาณนั้นแหละ
รู้สึกไม่อยากไป หรือแบบเดี๋ยวเราออก
นี่คือปัจจุบันไปอนาคตไง
อืม
เราก็จะไม่ไปพอไปเสร็จแล้ว โอ้ถ้ากูไปนี่แย่เลย
อันนี้เข้ากับเป็นการเรียนรู้เรื่องใหม่ๆที่จะเกิดประโยชน์กับตัวเราเลยนะคะ
ถูก ปัจจุบันคืออนาคต
สาธุค่ะ อืม
การดำรงชีวิตมันไม่ปลอดภัยนะ ยุคนี้ไม่ปลอดภัยนะ ไปไหนก็อย่าลืมนึกถึงพระกันแล้วกัน
ปัจจุบัน คำว่าปัจจุบันคืออนาคตนั่นแสดงว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้เรากำลังสร้างตัวตนก่อร่างสร้างตัวของเราอนาคตของเราอยู่เลย
ใช่
ค่ะ
ถูกท่านบอกเอง ทำเหอะท่านบอก
อืม
เองเองทำ ทำความดีไว้ในโลกเนี่ย ชาตินี้ อย่าไปว่าใครท่านบอก มันเป็นกรรมไปอนาคต แม้แต่ว่าก็ท่านยังไม่ให้ว่าใคร
อืมเหมือนที่หลวงตาเคยสอนเนาะต่อให้มันจริงหรือไม่จริงก็ไม่ต้องไปว่า
ไม่ฮะไม่ว่า ไม่ว่าเขาทนให้ทนทำความดีท่านบอก
ค่ะ
แล้วมันจะค่อยๆชิน
หลวงตาว่าสิ่งที่ทำให้เราเลือกพฤติกรรมที่มันไม่น่ารักอย่างเช่นว่าคนคิดไม่ดีกับคนเนี่ยคืออะไรฮะ
ก็คือเราคบกับคลื่นไม่ดีมันก็ไปไม่ดี
คือเราอารมณ์แย่
ใช่
เราไม่ยอมอยู่ในคลื่นบุญใช่ไหมคะ
ใช่เราไม่เข้าใจ คนคนมีบุญอ่ะเขาจะไป <laughs> คนมีบุญเขาก็ต้องบันทึกบุญใช่ไหมฤาษี
อ
เออไม่ใช่ว่าเอ้ยืกูมีบุญนะโอ้แต่ไม่ได้บันทึกบุญเลยไม่ใช่มีมีบุญที่ไหน
ม อ๋อ คนมีบุญคือคนที่ไม่ยอมปล่อยให้ใจตัวเองไปติดบาป
ถูกต้อง
ไม่ไม่ใช่ว่าแขวนประคำแล้วหนูก็ยังนินทาคนอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ถูก
เนี่ยเดี๋ยวหนูต้องบอกพี่โอเขา
ทำไม ทำไมเขาเป็นอะไร
พี่พี่โอเขาพูดดีกับทุกคนเจ้าค่ะอืม
อ้าวก็ถูกแล้วชีวิตมีประโยชน์ไง
ใช่
ชีวิตมีประโยชน์
ดังนั้นมีประโยชน์ทางนี้มีโทษ
<laughs> เกือบจะมีประโยชน์
ไม่เหลือ
<laughs> หรือเพิ่งจะมีประโยชน์
ฝึกมีประโยชน์เจ้าค่ะ
<laughs>
สาธุค่ะ